ช่างผู้แสนดี ก็นำหลังจาก เปลี่ยนยางใหม่เสร็จแล้วนะครับก็นำล้อ ด้านหน้าซ้าย เข้ามา ก็รู้สึกว่าหล่อขึ้น เปลี่ยนยางใหม่ ทำให้ดูดี ดูดีนะครับ ช่างน็อตน็อตที่ขาดเสริมได้ไหม หาได้หรือเปล่า ขาดไปตัวหนึ่ง ขาดเกี่ยว เกี่ยวซ้าย ฮะพอพอจะมีไหม เออทำมาก็หาให้ด้วยนะช่างนอ ช่างใจดีนะครับจากโจโจ้คา ช่างผู้แสนดีนะครับเติม ไนโตรเจนลมไนโตรเจนให้อาช่างหันหน้ารอมาทางนี้หน่อย อาช่างช่างทั้งสามฮะหันหน้าความรอมาทางนี้หน่อยครับช่าง ช่างหันหน้าทางนี้นะครับช่างสุดหล่อ action หน่อยที่ action หน่อยเออ <laughs> ดีอ่านะครับเข้าท่า ช่างผู้แสนดี เติมยางไนโตรเจนให้ ช่าง ช่างหันหน้าสุดหล่อๆมาทางนี้ action หน่อยยกมือ <laughs> นะเออช่างผู้แสนดี ช่างผู้แสนดี หาช่างผู้แสนดีเติมยางไนโตรเจนให้ อ่า บริการทุกระดับประทับใจ <laughs> อ่านะครับ
เขามีอยู่แล้วแต่เขาไม่ค่อยสอนกัน
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้กับทางรายการด้วยนะครับ รายการดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชม
ไปดึง เอาไหม
ขอบคุณครับขอบคุณ